ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลบ้านเชียง นายสมศักดิ์แสนอิน นายอำเภอหนองหาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการฝ่ายจัดขบวนแห่งานมรดกโลกบ้านเชียงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมัครบุญปลกรองนายกอบจ.อุดรธานีพร้อมด้วย นางสาวรัชนีวรรณเจริญชัย ผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬา พันตรีสุเมธคำพิมานนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเชียง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ซึ่งจังหวัดอุดรธานีมีคำสั่งมอบหมายให้อำเภอหนองหานเป็นคณะกรรมการฝ่ายจัดขบวนแห่งานมรดกโลกบ้านเชียง ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ณ ตำบลบ้านเชียง ซึ่งปีนี้จัดให้มีขบวนแห่ในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ จำนวน สิบเอ็ด ขบวน ขบวนที่หนึ่ง ได้แก่ขบวนเทิดพระเกียรติจากอบจ.อุดรธานี ขบวนที่สอง ขบวนกองชัยไทยพวนบ้านเชียง ขบวนที่สาม ขบวนไทยพวนบ้านเชียงอพยพขบวนที่สี่ ขบวนย้อนรอยอดีตวิถีชีวิตไทยพวนบ้านเชียง ขบวนที่ห้า ขบวนพระทองคำศักดิ์สิทธิ์ ขบวนที่หก ขบวนตำนานหอนางอุสา วัฒนธรรมไทยพวนบ้านผือ และขบวนที่เจ็ด วิถีชีวิตและวัฒนธรรมผู้ไทยสองเผ่า ขบวนที่แปด ขบวนบายสีผ้าหมี่ขิด และขบวนที่เก้านะครับ ขบวนบุญบั้งไฟเมืองหนองหานผาแดงนางไอ ขบวนที่สิบ ขบวนบ้านเชียงเรืองรองโดยบริษัทพวนคอลเลกชันและประชาชนชาวบ้านเชียง ขบวนสุดท้ายขบวนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมกองกิ่งกองยาว โดยวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอครับ
นะครับ มีอยู่ประมาณห้า ห้ารายการนะครับ ซึ่งเป็นจะมาโชว์ฝีมือให้ดูนะครับ แล้วก็
ที่โรงเรียนบริบาลภูมิเขตอำเภอบ้านผือด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติมา จากท่าน นายกนะครับประสานมาให้มาประชุมวันนี้นะครับ พูดถึงปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วทอง บ้านผือก็จะให้บ้านผือ
คันที่สองก็จะเป็นขบวนของผ้ามัดหมี่ย้อมครามนะคะซึ่งจะเป็นวิธีในการทอผ้านะคะอยู่บนรถนะคะแล้วก็จะตกแต่งด้วยผ้าย้อมครามทั้งหมดเลยนะคะค่ะแล้วก็จะมีรูปแบบของการโชว์ผ้าด้วยนะคะขบวนค่ะแล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็น ขบวนนางรำนะคะคือก็จะตกแต่งด้วยผ้ามัดหมี่ย้อมครามเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมี
การนะครับโครงการพัฒนานายก